น้องสายฟ้าพายุ ลูกชายแม่ชมพู่หล่อแพ็คคู่ หน้าตาดีทั้งบ้านเลยจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของซุปตาสาว ชมพู่อารยา กับสามีนักธุรกิจหมื่นล้าน น็อต วิศรุต และลูกๆทั้ง 3 คน น้องสายฟ้าน้องพายุ แล้วก็น้องแอบิเกล โดยมักจะมีความน่ารักสดใสของ 5 คนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอ สำหรับน้องสายฟ้ากับน้องพายุ ตอนนี้อายุ 4 ขวบกว่าๆแล้ว เริ่มที่จะโตเป็นหนุ่มแต่ว่าก็ยังติดคุณแม่อยู่นะคะ ไปไหนไปกันตลอดเลย ที่สำคัญสองพี่น้อง นับวันยิ่งฉายแววความหล่อมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวเริ่มสูงขึ้นผิวก็ขาว หน้าตาจิ้มลิ้ม อย่างล่าสุด ชมพู่ก็ได้ออกมาอวดความสดใสของลูกชายสองคนที่กำลังเล่นน้ำอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข บอกเลยค่ะว่าหล่อแพ็คคู่ น้องสายฟ้าจะออกแนวฝรั่งไปทางคุณแม่ ส่วนน้องพายุจะออกตี๋ๆไปทางคุณพ่อ งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับ อดใจไม่ไหว เข้ามาคอมเมนต์ ชมกันใหญ่เลยว่าสองหนุ่มน้อยเริ่มโตแล้ว แถมหล่อมากๆเลยทีเดียว พี่ยุโตเป็นหนุ่มแล้วครับ โตเร็วมาก น้องพายุผอมแล้วหน้าเปลี่ยน ดูเป็นเด็กโตแล้ว เรียกยุอ้วนไม่ได้แล้ว ยุผอมแล้ว ยุผอมแล้วหล่อเลย หล่อทั้งพี่สายพี่ยุ พี่ๆชมกันไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว ไม่แน่นะคะในอนาคตสองพี่น้องอาจจะได้เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวงการ เหมือนกับคุณแม่ก็เป็นได้ ขอขอบคุณข้อมูล ชมแมททีเรียลเกอร์และแหล่งข่าวจากขอบข่าวค่ะ